สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้เราพามาดู New Holland Ford ครับ TT 3.5 ครับ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลย แกะกล่องใหม่เลยครับ น่าจะ 49 แรงม้าหรือเปล่า ตัวนี้ที่ผมเคยรีวิว แรงมากครับพี่น้อง ตัวนี้เป็น เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถครับ เกียร์ซินโคคัตเตอร์ ดูพวงมาลัยเลยครับ ขับง่าย งานขุดลอกครับพี่น้อง รถไถก็ ดันอยู่ ดินเหนียวครับ อยู่กับทีมงานกอเอ็มรัฐครับ ทีมงานป๋าแก้ว ของดีเมืองมหาชนะชัยครับ โอ้ นี่แรงครับแรง นี่ไม่มีฟรีทิ้งเลยครับ แรงมาก โอ้ติดหลังวัดครับ วันนี้ก็วันพระอย่างดีโอ้เจ๋วเลยครับ ฟังเทศน์ฟังธรรมไปด้วยเด้อ ถ้าได้ยินเสียง ก็ขอบคุณทีมงานครับที่ให้ถ่ายทำเด้อพี่น้อง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ พ่อแก่ครับ กับทีมงานทุกท่านครับ ทีมงานก็มีกันกี่คัน 1 2 3 4 5 6 คันครับ 6 คัน ผมเป็นคนที่เคยมาขายรถให้ทีมงานนี้ครับ คันที่ผมรีวิวไปล็อกกี้175นะ ยางเก่า ฝีมือมากครับ คนขับรถไถเนี่ย โอ้ เริ่มเสียงเทศพระเริ่มดัง นี่หลังวัดเลยครับ โอ้แรงจัดครับพี่น้อง ตัวนี้เฟืองคานหน้าเนี่ยใหญ่มากครับคานหน้าใหญ่เป็นเฟือง ตัวเดียวเลยครับไม่ใช่เฟืองเฉียงนะ ไม่มีใบทรงใบสี ไม่ใช่เฟืองเฉียง เฟืองลูกเดียวเลยครับยาว คานใหญ่ ดูความแรง ดูจากสภาพน่าจะ ได้ประมาณเดือนกว่าๆครับพี่น้อง สียังแจ่มเลยครับ ทีมงานก็พากันยกดำนะครับ ไม่รู้ว่าจะทอยกันอีกหรือเปล่าผมก็มาค่ำแล้วพี่น้อง โอ้แรงจัดเลยครับ แรงนะพี่น้อง ตัวนี้ครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันมีเทอร์โบหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะมีหรือเปล่าวะ น่าจะมีมั้ง ผมก็ไม่มั่นใจ ผมก็ไปรีวิวนานแล้วครับ ไม่ค่อยได้เจอรถ New Holland หางเขาเป็นของ CMT ครับ CMT พาน6พานหลัง มีเวทด้วยครับ กระทัดรัดดีนะพี่น้องแต่ว่าแรง แรงมากครับ ก็อยากมารีวิวทีมงานนี้นานแล้วครับพี่น้อง ก็ไม่ได้มีโอกาสมาสักทีครับ จนถึงวันนี้ครับก็ได้โอกาส ผมก็ไม่มั่นใจนะผมขี่รถมาผมก็ไม่มั่นใจนึกว่า เขาย้ายที่หน้างานนะครับ ผมก็เลยต้อง ขี่รถรอดูพอดีเจอแมคโคร เกือบ เปลี่ยนใจแล้วครับเกือบกลับรถกลับบ้านแล้ว เกือบไม่ได้ถ่าย โอ้แรงแรงจัดแรงจัด ดูครับ ถ้าดินดันแบบดินไม่เหนียวนี่โอ้ผมว่านี่ แค่นี้นี่สบายครับ แมคโครก็อยู่ใกล้ๆ ซอยใกล้ๆครับพี่น้อง ใกล้ๆเลยไม่ไกลเท่าไหร่ครับพอดีเท่านี้ ดูระยะทางวันหนึ่งก็น่าจะคนละ 30-40 เที่ยวน่าจะได้ครับ 40-50 เที่ยวได้แน่นอน แล้วแต่บางวันครับบางวันก็ฝนตกก็วิ่งไม่ได้ ก็ต้องทำใจครับ เถ้าแก่ก็ไม่สบายนะพี่น้องได้ยินข่าวมาก็เป็นกำลังใจให้แกด้วยครับเดี๋ยวแกก็หายแล้ว ทีมงานเข้มแข็งมากครับ เถ้าแก่ไม่มาก็ พากันทำงาน ก็ถือว่าโอเคครับก็มีแต่ญาติพี่น้องกัน คลิปนี้ก็พามาดู รถไถ New Holland เลยครับพี่น้องดันดิน จวดๆเลยครับ ทั้งฟังเทศน์ฟังธรรมด้วย คลิปเดียวคุ้มครับ ได้ทั้งบุญได้ทั้งมันๆเลยครับ ให้ดูถึงความมันเลย เสียดายครับมาไม่ทัน6ล้อวิ่งถ้า6ล้อวิ่งนี่น่าจะมันกว่านี้ครับ คนขับรถไถนี่รู้สึกเก่งๆนะเจอกล้องครับเจอกล้องครั้งแรก ก็ไม่ว่ากันครับปกติครับขนาดผม เจอกล้อง แรกๆผมก็ยัง เขินๆอายๆครับ เก่งๆด้วย ปกติเนาะพี่น้อง โอ้ฟังเทศด้วยแจ๋วเลย คลิปนี้แจ๋วฮะ ดูความแรง ไม่มีหมดครับ แรงมาก ไม่มีฟรีทิ้งเลย ไม่รู้จะติดเท้าผมไหมนี่ โอ้อะไรวะสั่นตืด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  ผมชอบสมรักภายหน้าตัวใหม่เลยพี่น้อง ไฟนี่สวยมากครับเหมือนตัว T110 เลยครับ TS 110สวย ดูความแรง หน้าฝนเราก็ต้องไปหา แบบนี้ครับงานหลวงงานอะไรทำ แต่คนไหนสู้ก็สู้ได้ครับ ดู ความแรง ไม่เป็นสองรองใครครับ New Holland เนี่ย New Holland นะพี่น้อง บางคนก็เข้าใจว่าฟอร์ดนะมันไม่ใช่ครับมัน New Holland ดูความแรง แรงจัด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอไป ดู เจ้า SK 140 แล้ว ขอลาไปด้วย New Holland TT 3.5 ครับพี่น้อง ขนาดกำลังแรงม้าก็น่าจะ40แรงม้า49แรงม้าครับ3สูบ Direct Injection ครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักตัวก็อยู่ประมาณ2ตัน8ถึง3ตันครับพี่น้อง เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับ